Search Chests or Ammo Boxes at Landmarks เพื่อนๆจะต้องไปทำการเปิดกล่องทองหรือว่ากล่องกระสุนที่ Landmark จำนวนทั้งหมด สิบ กล่อง แลนด์มาร์คนะคะ มันก็จะมีกระจายอยู่ทั่ว map เลยเพื่อนๆจะไปแลนด์มาร์คไหนก็ได้ ขอแค่เปิดกล่องทองหรือว่ากล่องกระสุนรวมกันให้ได้แค่ สิบ กล่องเท่านั้นเอง ตอนต้นคลิปที่ทรายสไลด์ตัวเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่นี่เนี่ยมันขึ้นเลยว่าตอนที่เราเข้ามามันคือแลนด์มาร์คชื่อว่า Loot Lake เราก็ไปที่แลนด์มาร์คนะคะ แล้วก็ทำการหากล่องกระสุนกล่องทองเปิดเท่านี้ก็จะผ่านแล้วค่ะ แต่ว่าสามารถไปผสมกันได้นะคะ สมมุติว่าแลนด์มาร์คนึงเนี่ยเพื่อนๆเปิดได้แค่ ห้า กล่องก็สามารถจะไปเปิดเพิ่มเติมที่แลนด์มาร์คอื่นที่ตาอื่นก็ได้ค่ะ ต้องระวังการตีของด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าตีแล้วกล่องมันแตกเนี่ย อันนี้ก็จะไม่นับให้ แม้ว่าของข้างในมันจะกระเด้งออกมาก็ตาม เพื่อนๆสามารถ donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันได้ผ่าน True Money Wallet หรือ Prompt Pay คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ